ความเชื่อไม่ได้เกิดจากความตั้งใจของเรา ความเชื่อไม่ได้มาจากการเบ่งความตั้งใจ แต่เกิดจากการรู้จักพระเจ้า
CGN Thai.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Living Life รายการที่เราจะมีโอกาสได้ใคร่ครวญพระวจนะของพระองค์ ฟังเสียงของพระองค์ร่วมกันนะครับ วันนี้ผมอาจารย์จักรพันธ์ แก้วกล้านะครับ ขออนุญาตพาพี่น้องได้มาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันในพระธรรมฮีบรูบทที่ สิบเอ็ด ข้อ แปด ถึงข้อ สิบหก
ฮีบรูบทที่สิบเอ็ด ข้อแปดถึงสิบหก
โดยความเชื่อ เมื่ออับราฮัมได้รับการทรงเรียก ให้ออกเดินทางไปยังที่ที่ท่านจะรับเป็นมรดก ท่านก็เชื่อฟัง และเดินทางออกไป โดยไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน โดยความเชื่อ ท่านได้อาศัยในแผ่นดินแห่งพระสัญญา เหมือนเป็นคนต่างด้าว โดยพักอยู่ในเต็นท์ร่วมกับอิสอัค และยาโคบ ผู้เป็นทายาทตามพระสัญญาเดียวกันนั้น ท่านเฝ้าคอยนครที่ตั้งอยู่บนรากฐาน ซึ่งพระเจ้าทรงเป็นสถาปนิก และทรงเป็นผู้สร้าง โดยความเชื่อ อับราฮัมได้รับพลังที่จะมีบุตร แม้ท่านชรามากแล้ว และนางซาราเองก็เป็นหมัน เพราะท่านถือว่าพระองค์ผู้ทรงสัญญานั้นซื่อสัตย์ เหตุฉะนั้น จากชายคนเดียว ซึ่งเป็นเสมือนคนตายแล้วนั้น ก็ทำให้มีผู้สืบเชื้อสายเกิดมามากมาย ดังดวงดาวในท้องฟ้า และดังเม็ดทรายอันนับไม่ถ้วนที่ฝั่งทะเล คนเหล่านี้ทั้งหมดตาย ในขณะที่ยังมีความเชื่ออยู่ และยังไม่ได้รับสิ่งต่างๆ ที่ทรงสัญญาไว้ แต่พวกเขาก็สังเกตเห็นแต่ไกล และรอรับด้วยใจยินดี และยอมรับว่าพวกเขาเป็นคนแปลกถิ่นที่ท่องเที่ยวไปในโลก เพราะคนที่พูดอย่างนี้ก็แสดงให้เห็นชัดแล้วว่า พวกเขากำลังแสวงหาเมืองที่จะได้เป็นของตนเอง ถ้าพวกเขาคิดถึงบ้านเมืองที่จากมานั้น พวกเขาก็คงจะมีโอกาสกลับไปได้ แต่ความจริง พวกเขาปรารถนาบ้านเมืองที่ประเสริฐกว่านั้น คือเมืองสวรรค์ เพราะฉะนั้น พระเจ้าจึงไม่ได้ทรงละอาย ที่จะได้รับการเรียกว่าเป็นพระเจ้าของพวกเขา เพราะพระองค์ทรงจัดเตรียมเมืองหนึ่งไว้สำหรับพวกเขาแล้ว
พระคัมภีร์ที่เราได้ฟังไปนะครับ ก็เป็นพระคัมภีร์ที่ต่อเนื่องจากเมื่อวานที่พูดถึงความเชื่อของอาเบล เอโนค แล้วก็โนอาห์ วันนี้ความเชื่อเนี่ยยังคงไล่ต่อไปถึงบุคคลที่สี่ก็คืออับราฮัม โดยที่พระคัมภีร์ที่เราอ่านเนี่ยนะครับจะเริ่มต้นในแต่ละเหตุการณ์ช่วงชีวิตของอับราฮัมด้วยคำว่าโดยความเชื่อ เราจะพบว่าพระคัมภีร์ได้พูดบอกว่าโดยความเชื่ออับราฮัมจึงเดินทางออกไปโดยไม่รู้ว่าไปไหน พูดต่ออีกว่าโดยความเชื่ออับราฮัมได้พักอยู่ในเต็นท์ของคนต่างด้าวนะครับ ก็แสดงถึงความไม่มั่นคงเนาะนะครับ โดยความเชื่ออับราฮัมก็มีบุตรตอนชราแล้ว และพระคัมภีร์ก็กำลังจะบอกว่าตลอดชีวิตของอับราฮัมนั้นเขาไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่บนความมั่นคง อยู่บนสิ่งที่มองเห็นแต่ใช้โดยความเชื่อ นั่นสะท้อนว่าชีวิตของเขาไม่ได้มาจากความตั้งใจของมนุษย์แต่มาจากความเชื่อที่เขามีต่อพระเจ้านะครับพระคัมภีร์ยังพูดต่ออีกบอกว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ยทำให้ความเชื่อของอับราฮัมเนี่ยจากคนที่เป็นคนเดียวเป็นตระกูลที่เหมือนตายแล้วกลับกลายเป็นตระกูลใหญ่เป็นประเทศใหญ่ที่เป็นพรต่อคนทั้งโลกเห็นไหมครับว่าเมื่อเรามีความเชื่อเนี่ยเราจะเห็นพระเจ้าจะเปลี่ยนจากสิ่งที่ดูเหมือนตายแล้วให้กลับมีชีวิตขึ้นเห็นไหมครับว่าโดยความเชื่อแม้ท่านเป็นคนเดียวในครอบครัวแต่ท่านมีความเชื่อมันจะทำให้ครอบครัวของท่านที่ดูเหมือนตายแล้วในความสัมพันธ์ตายแล้วดูเหมือนหลายสิ่งหลายอย่างกลับมามีชีวิตขึ้นการที่ท่านมีความเชื่อแม้ท่านจะเป็นคนเดียวท่ามกลางปัญหาและคนอื่นเต็มไปด้วยความแง่ลบแต่ท่านมีความเชื่อนั้นจะทำให้ทั้งบรรยากาศกลับมามีชีวิตขึ้นและถ้าพี่น้องดูต่อเนี่ยในแต่ละตอนเนี่ยความเชื่อของอับราฮัมที่มีเนี่ยไม่ได้มาจากความที่อับราฮัมพยายามเบ่งความตั้งใจในความเชื่อไม่ได้มาจากการที่อับราฮัมพยายามที่จะรักษาความเชื่อเท่านั้นแต่มาจากการที่อับราฮัมได้รู้จักพระเจ้ารู้ได้ไงครับในข้อที่แปดบอกว่าอับราฮัมออกเดินทางไม่รับมรดกของพ่อแม่ใช่ไหมฮะละทิ้งบ้านเรือนไร่นาอับราฮัมออกไปหาผู้ที่พระคัมภีร์บอกอะไรครับผู้ที่ไปหาพระเจ้าผู้ที่จัดเตรียมมรดกให้กับท่านในข้อที่แปดอับราฮัมยอมละทิ้งมรดกของตัวเองเนี่ยเพื่อออกไปรับมรดกที่พระเจ้าเตรียมแสดงว่าอับราฮัมรู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่จัดเตรียมมรดกให้กับท่านข้อที่เก้าบอกอับราฮัมอาศัยอยู่ในเต็นท์อยู่ในถิ่นทุรกันดารแสดงถึงความไม่มั่นคงเพราะพระเจ้าพระคัมภีร์พูดต่อบอกเพราะอับราฮัมเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างเป็นสถาปนิกที่สร้างชีวิตของท่านบนความมั่นคงข้อที่สิบเอ็ดบอกท่านแก่แล้วไม่มีบุตรแต่ท่านเชื่อว่าพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อและทรงรักษาพระสัญญาเห็นไหมครับว่าความเชื่อสามเชื่อของอับราฮัมเนี่ยไม่ได้มาจากความตั้งใจไม่ได้มาจากความเบ่งออกมาเท่านั้นแต่มาจากการที่เขารู้จักพระเจ้าผมจึงเชื่อว่าความเชื่อที่จะทำให้เราได้เติบโตมากขึ้นมาจากการที่เรารู้จักพระเจ้าส่วนตัวการรู้จักพระเจ้าทำให้ท่านมีความเชื่อและเข้าใจพระองค์มากขึ้นให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าร่วมกันนะครับข้าแต่พระเจ้าวันนี้เราขอบคุณพระองค์ขอพระองค์เมตตาอยู่ด้วยกับเราพระเจ้าให้เราเกิดความเข้าใจในความเชื่อและเราเติบโตในความเชื่อและมั่นคงในความเชื่อผ่านการรู้จักพระองค์อย่าเพียงแค่เป็นความตั้งใจดีของเราแต่เป็นการที่เราได้รู้จักคุณลักษณะของพระองค์อย่างแท้จริงเราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูเอเมนอยากเชิญชวนให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม YouTube และ Facebook ของ CGN THAI และสามารถแสดงความเห็นหรือแบ่งปันพระพรที่ได้รับจากทางช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ